ทำดีแล้ว150คูณ10เป็นเจ็ดบ้า โอ้ my god คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 วิทยาครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดคอมเมนต์ให้ด้วยครับกลับเลยครับผม มา วันนี้อยู่กับ Money Coming เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน เนี่ยเพลงนี้สมัยลุงเพลงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกัน จำได้ว่า นี่ต้องเล่น 50 ถึงจะอัปเกรดเป็น scatter เอาแน่นอน ถ้าอย่างนั้นคือจบเลย นะ โอเค จัดไปโอ้ตื่นเต้นเหมือนกัน อย่างหนึ่งนะ ขอเลย1ไลค์1แชร์1 Subscribe คือกำลังใจใช่ลุงเว้ย ที่ลุงทำอย่างเงี้ย ลุงไม่ได้หวังอะไรเลย นอกจากรวย <laughs> ไป โอ้ย เท่าไหร่วะ โอ้ย money coming ต้องดูแถวหน้าใช่ไหม คูณ10ได้5คูณ10เป็น50โอ้ยคูณ2 0 0 0ดี ดี คูณ5มา5คูณ0ได้0ดีครับ ทำดีแล้ว150คูณ10เป็นเจ็ดบ้า โอ้ my god 1,500 ครับผม ดีพอใจ ใจละ แต่ก็ไม่ง่ายนะ ที่มันจะ เข้า นะ อ๋อ respin เอ้ย100บวกกับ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 500โอ้เป็น600เฮ้ยมันว่ะ money coming สมชื่อ money กำลังมาเอาเงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป500โอ้โหหมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่เอาเงินกำลังจะหมุนไป ของ1,000 เดียว500เป็น1,100อยากจบคลิปแต่ว่า2 นาทีไม่ได้ว่ะ ชิบหายทำไงดีวะ คืออยากจบคลิปจีมทุกคน นั่งคุยกันเฉยๆไหมผมไม่อยากหมุนแล้วอะคือมันได้แล้วอะ ชิบหาย อ่ะกดไว้ เห็นไหม มันไม่ใช่อย่างที่ใจคิด โอ้ย โอ้โห 5,000 นะมึงเอ้ย โอ้โห 10,000นะ โอ้โห โอ้โห มันนี่ coming จริง แถวแรกสำคัญสุดทุกคน จำไว้แถวแรกสำคัญที่สุด เล่นไปก่อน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 โอ้โห บอกแล้วว่าอยากหยุดมีใครฟังบ้างไหม เวลาเนี่ยกูเล่นเร็วเหลือเกินเนี่ย ได้ 5,000 นะโอ้เนี่ยเหมือนสมมตินะ10,000 10,000ได้คูณ10 แสนนะ โอ้เจอช่องแล้วเจอเกมที่เหมาะสมแล้วนี่แหละเกมนี้แหละเหมาะสมกับลุง51เป็น51 51ก็คือ51เฮ้ยแถวหนึ่งนี่ คือยากอ่ะ โอ้โหแถวหนึ่งนี่ที่สุดจริง50คูณ5เป็น250เบาๆ เข้าอีกกูก็ได้ 1 1 51 51แล้วไงต่อจบ50 50คูณไหมอ๋อไม่ได้3แถว3แถวถึงจะได้โบนัสอ่ะนะโบนัสหลังด้วย โอ้โห 5,000 ไม่ได้นะมึง 5,000 คือจบคลิปเลย4 นาทีก็จบคลิป คูณ10โอ้50ก็ได้50 50คูณ5เป็น250แต่อยากเห็นว่า scatter มันจะทำงานยังไงวะ50เริ่มออกบ่อยแล้วโอเค ดีขึ้น โอ้คูณ5แถวล่างก็ได้นะ ไม่นะ00ลงเลขกลางนี่คือไม่มีตัวเลขจริงๆมี เลขหน้าก็ไม่ออกเว้ย สุดยอดอ่ะ100ทุกคนฟังลุงนะ ลุงจะหมุน30 ครั้ง ทั้งหมด30 ครั้งนะนับถอยหลังกันแค่นี้พอ30 29 28 27โอ้ย26 25 24โอ้โหอะไรวะเนี่ย23 22 21โอ้ยหมื่นเดียวมาแล้ว20โอ้ยแป๊บนึง โอ้ยตายแล้วเครียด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  ทีละ10 รอบนะทีละ10 รอบนะ20ละโอเค19 10เอ้า100คูณ5เป็น500โอ้โห 18ต้องได้แบบรอบแรกอะ ได้หมดเลย17 16 15 14 13 12 11 10 9โอ้โห 11,000 11,000คูณ8 7 6 5 101 4 3 2 1 1 1 1ว่ะ มันต้องได้แล้วล่ะพิเศษพิเศษ แค่นี้เหรอ เฮ้ยไอ้ สุดท้าย ขออีกทีนะ อ่ะ คูณ10เป็น 1,000 โอเค โอเค และเลิกแต่แรกก็จบแล้วเวลามันน้อยไปไงโอเค ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับก็ถือว่าดีรอบนี้ลุงก็ยังเหลือๆอยู่ อย่างที่บอกนะครับถ้าเล่นได้ก็เลิกอย่างรอบเมื่อกี้เนี่ย2 นาทีลุงควรเลิกเลยแต่ว่าคลิปมัน2 นาที มันไม่ดีอ่ะ ก็เลยโอเคเล่นต่อ มาแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากครับก็โอเคเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับขอกำลังใจด้วย1ไลค์1แชร์1 Subscribe มันคือ1กำลังใจที่ทำให้ลุงไปต่อได้สวัสดี
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ